ลุย อ่ะ ขุดจิกู่กัน
ต้องไปหารูปากเปรียวมันก่อน
รูปากเปรียว มีป่องหลอกนะ มันมีป่องหลอกนะครับ
เนี่ยมีแน่นอน ใบไม้มัน
ใบไม้ยังสดอยู่
เออ
เราต้องเอาเสียม
เนี่ยตรงนี้
หมุนหมุนหมุน
อ่ะ ไอ้พดล้วงนะ นี่ อ่ะ จัดการ บักแต่ไอ้ตัวไปฟังขุดด้วยนะ มาเฮ้ย ถ้าขุดอะจะให้นะ ถ้าเอาบ่ได้ก็มันต้องเอาอะ มันเนี่ย แต่อันน่าจะมีสองฮู
นี่ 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 ออกมาแล้วนะครับ
โอ้ ไหน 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 ไหน
ออกมาแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ
โอ้ โต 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 โต
โต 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 ออกมาแล้วนะครับ
โต
อันนี้ตัวผู้ ไอ้
ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว
อันนี้อีตาบนะครับ อีตาบ ตัวเดียว ตัวเดียว
นี่ นี่แท้
เบิด เบิด เบิดเลยนะครับ
มันอาจจะมีหู
แล้วก็ถมครับ ถมคืน ถมกลับคืนครับ ถมกลับคืน นี่ นี่ครับ นี่ครับ วัตถุดิบวันนี้ครับ
เนี่ยมันมีรูปากเปรียวเลย
พนักงานหิ้วครับ พนักงานหิ้ว นี่ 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 เราได้หนึ่งตัวแล้ว นี่ เราได้ นะครับ เราใส่ขวดไว้นะครับ ไหน ตัวไหนที่พี่เห็นเมื่อกี้ มันคุยเลยบ่
ตัวแม่ปีกเรียบ ตัวผู้ปีกฟ้า
มีเหรอ มีทองเหรอ อ้าว หาย
หาย เนี่ยใบไม้เนี่ย
เออ หลายใบด้วยนะ มันคาบไปทำไมใบไม้
กินในรังมัน
อันนี้ก็หายแซบ แต่มีรูตัน
ไปไหนวะ เออ นี่ นี่ นี่ครับ นี่ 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 ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ
ตัวผู้ตัวเมีย ตัวผู้
ตัวเมียครับ ตัวเมีย อันนี้ตัวเมีย
ดูยังไงครับ
ไอ้หลังมันเกลี้ยงครับ หลังมันเกลี้ยง
ถ้าตัวผู้มันจะ
ถ้าตัวผู้หลังเนี่ยมันจะเป็นหยาบหยาบ
มาซวกเอาเสียมมาซวกเอา
ดูลักษณะตัวเมียนะครับพี่ หลังมันเกลี้ยง คือ
หลังลักษณะปีก ปีกมันเกลี้ยง
อ๋อ
แล้วตัวผู้มัน
เดี๋ยวหยาบ ถ้าได้ตัวผู้เดี๋ยวให้ดูอีกทีนะครับ
อย่างเข้าไป
ไม่ใช่หรอก ไหนล่ะเนี่ย โอ้ ลงไปลึกแต่ว่า ใส่แล้วมัน <laughs> ตันอีกแล้วครับพี่น้อง
โอ้ พี่ตาลได้จะได้ อ่ะ มาเอานี่ อ่ะ อ่ะ
รูบนแล้วพี่
อ่ะ
กันแล้วเนี่ย
อันนี้ตั๋วเมีย
ตัวเมียเป็นไงพี่
หลังเรียบ
นะครับ ลักษณะตัวเมียนะครับ
หลังมันจะเรียบ
บนก็ไม่มีนะครับ
แต่ขวยมันใหญ่มากนะพี่ กั๋วมันเจอใส่อันนี้นี่กะ กั๋วมันเจอใส่ฮาก ไอ้พด เนี่ย มีนี่ละ ฮากอะหยังเนี่ย ตี๋นมาแล้ว จกกันเลย
เป็นตีนแล้วกัน
เออ
เอาไปเลย
เอาเสียมยางเลย ลงโทเลย ฮากว่าฮากไอ้มะม่วง
นั่นๆๆ หัว
เชี่ยแก
นี่นะครับ นี่ครับ
โอ้ เห็นแต่หัว รูตื้นมากเลยรูนี้
แต่มันมีหำฮุ้งไงทางไป อันนี้ถ้าอีตั๋วปู ดึงออกมาเลย
มันอยู่ด้วยกันกะ
แม่น ตอนนี้มันผสมพันธุ์เนี่ย ตั๋ว
นี่ตั๋วผู้นะครับ
โอ้ นี่หลังหยาบๆ ครับ
หลังหยาบครับ หลังหยาบ นี่นะครับ หลังครับเนี่ย หลังไวๆ เห็นหลังไวๆ ครับ เห็นหลังไวๆ ครับ
มันยุบเหรอ
นี่มีสามฮูกันแบบใช่ปะ มีสามตั๋วป่ะ
นี่ จิกุง
ตัวผู้ตัวเมีย
ไม่รู้ดูยังไง
ต้องดูหลังครับ หลัง
ดูปีก ดูปีก
ดูปีกครับ
ปีกสั้น
ตัวเมีย
ตัวเมียครับ ตัวเมีย ปีกเกลี้ยงครับ ปีกเกลี้ยง เดี๋ยวดูอีกที มีตัวผู้ไหมครับ
เออ นี่มันพุ่งคุดเข้าไปเลย เพราะช่วงนี้มันจะหุ่นแต่ละเนี่ย
ไหน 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 ไหน
นี่เลยครับ โอ้โห
เนี่ยทำอะไรอยู่
นั่นนั่นนั่น จะหลบไปไหน อันแน่ เดี๋ยวๆ นี่ นี่ นี่ตัวเมียนะครับ ตัวเมีย
ตั๋วผู้มีนั่นนะ มีแสงนี่ โหย มันมาตั้งแต่ ถ้ามีตั๋วเมียมากกว่ามีตั๋วผู้เสมอ
นี่คือลักษณะขุยจิปง
จิกุง
จิกุงนะครับ ลักษณะขุยครับ มีตัวแน่นอน ไม่ต้องห่วงครับ นี่ครับ
รูไปนู่นแล้วนะครับ
มาฝั่งผมเนี่ย
มันเป็นหินมาเอาไปเลย
ดูนี่นะครับ มันเอาใบลงมากินนะครับ เต็มเลยนะครับ ใบ
ใบไม้เอาไปกินในรังครับ เนี่ยพี่ กำลังรอในคลิปอะ นี่ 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 นี่
หูหลบ หูหลบ
เนี่ยเขาไปตกปลากันไม่ใช่เหรอ
ด้วงเหรอ เอาใส่ในอุ้ม
นี่กับตั๋วนี่แกะ กี้หันไปไหนละ
มันมาเห็นนะ
โอ้ ตัวผู้แน่เลย อยู่ลึกขนาดนี้ อยู่ลึกมาก
ของเขาแล่งคุยก็แล่งหายอย่างเงี้ยแบบนี้ ได้เห็นตัวเดียวอย่างเงี้ย ได้สองตัว
อย่านะ
อย่าบอกว่าหายนะ อันนี้ก็แม่นจ้ะเนี่ย เนี่ย ได้ค่ะ เอาไปแล้วค่ะ
หายจริงด้วย
ก็บอกแต่ก่อนให้พดกัน ไหนแม่นก่อน
ได้ก่อ
บ่ได้ มันไม่อยู่เลิกขนาดนี้ฮะ ใช่ก่ะ
เลิกก่ะ บางตั๋วเลิกขนาดอะ บางตั๋วก็ตื้นเจ๊แม่
ฮัลโหล
เนี่ย เห็นแต่หลังนะ ตัวเมีย
แม่นก่อนเนี่ย
ตัวเมีย
โอ้ อยู่ลึกมาก
เอาไอ้โพสต์นะเพ่เข้าใจ
พี่น้องครับ ดูแก๊งล่าจิกุงครับ นี่ครับ นี่ครับ แก๊งล่าจิกุง พนักงานถือขวดใส่จิกุง ลองดูครับ นี่ครับ นี่ครับ สังเกตดีๆ นะครับ นี่ครับ นี่เป็นปล่องรูนะครับ นี่ครับ จะขุดเอาดินมาฝังรูเอาตัวเองเอาไว้ครับ นี่ป้องกันภัยนะครับ มีตัวแน่นอนครับแบบนี้ครับ
หาดี
อ่ะ พี่น้อง มาสรุปผลงานครับ ผลงาน
เฮ้ย บอกมันก็เตะที่มันกับดีแจ้เน่าน้ำแบบนี้ มันกับน้ำตา
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
นี่ใส่มาคอหักหมดแล้วกับหมู
มันบะโล
นี่ปาดไปจ้ะ
ผลงานครับ ผลงาน ในเวลา 1 ชั่วโมง
เรามานับกันเนาะ
ทีมงานคุณภาพ แข่งฮะก็มี
มานับกัน กี่ตัวแล้ว
ห้า
หก เจ็ด แปด เก้า 10
เออ ล้างขวดทำไม เอาไปโจน 11 ใส่ตะกร้านั่นจ้ะ
สอง สาม สี่ ห้า 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 เท่ากับวันนั้นเลยครับ
โอ้ 26 ออกนี่